สวัสดีค่ะวันนี้เราก็
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา แกะ
มาแกะ กระดาษสุ่มนั่นเองกระดาษสุ่ม้ของอัฟรินด้วย
สุ่ม ใช่แล ว ใช่ นี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมด นี่นะคะ11ชิ้น นี่
เดี๋ยวจะให้อัฟรินแกะของอัฟรินเดี๋ยว
มี10ทั้งหมดนะคะเมื่อกี้มีของอัฟรีนะคะนี่ก็คือเป็นของอีฟานะคะ
พี่จะเอาอันนี้นะ
อีฟาจะเอาอันนี้ Care Bear แบบซูม ฮะมีตัวเลือกได้ ตัวเลือก <coughs> มี12แบบ ให้สะสม มีให้ดู5แบบเท่านั้นโอ้โห
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย Care Bear แบบซูม ได้2ชิ้นเท่านั้นอ๋อ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกัน
ได้ 3 ชิ้น โอเคมาสะสมเดี๋ยวพี่จะตัดตรงนี้
เดี๋ยวจะให้อีฟ้าก่อนนะ
ตัดกัน
3 ชิ้น 3 ชิ้น ก็เพิ่ง โทรศัพท์3ชิ้น
ตัดแล้วนะคะ มันก็ว่าจะมีอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรนี้ มี Care Bear ด้วย เดี๋ยวก่อน โอเคไม่มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
เฮ้ยทุกคนมีแบบนี้ด้วย
มีอีก ยังไงดาวเดี๋ยวพวกเรามาดูกัน โหยอันนี้ก็จะเป็นเลิฟแล้วก็กบกับ เป็ดตัวนี้เคยดูหนังเขาแล้วสนุกมาก เว้ยอันนี้สติกเกอร์แมวน่ารักมาก โอเคเฮ้ยมี Care Bear ด้วย Care Bear น่ารักมาก อะไรเนี่ย ว้านี่มันอันนั้นคอนี่ เหมือนกับเราที่จะไปทัศนศึกษาแล้วก็แขวนคอเลยแล้วก็เอารูปเราแล้วก็เอาชื่อเราแล้วก็เอาเบอร์โทรแม่พ่อเรา มันเจ๋งขนาดนี้เลยเหรออุ๊ยมีอีกค่ะสติกเกอร์ อันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์จิ๋วที่ คุ้นๆอยู่นะคะ เบนี้ด้วย
แล้วกับแกะเดียว
เคต่อไปก็ After Store ว้าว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 ตื่นเต้นมากมากมาก โอเคเดี๋ยวต่อไปก็พี่ After Store
อันต่อไป
ว้าวว้าวว้าว
นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะโอเคนะคะเมื่อกี้อ่านแล้วต้องอ่านอีกแล้วหล่นนี้ เดี๋ยวพี่จะตัดให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ตัดก่อน
ชึบ ชึบ ชึบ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 
โอ้ยไม่ต้องทำเสียง
ชึบ โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
มันต้องระวังมากๆอย่าไปโดนอะไรเนาะ
ใช่ อันนี้ยังไม่โดนนะ
อุ้ยให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนๆดูด้วย
เพื่อนๆหรือว่าอะไรเนี่ย FC
ว่ามีอะไรอ่ะฟ้าฟ้าแดงๆนั่นน่ะ ฟ้าฟ้าชมพูชมพู
หมดได้ยังไหมเนี่ย ยังมีอีก
หน่อยเธอเคาะตรงนี้แล้วยังเนี่ย
ทำไมไม่ตกลงมา เดี๋ยวเอาก็ได้ เฮ้ยหมดแล้วอันนี้เยอะมากเลยนะ เยอะกว่าอีฟ้าอีก
ทำไม ว่าน้อยจังอ่ะน้อยจุงเบย
ไหนน้อยจุงไหน
ไอ้ในนี้น่ะในนี้
ของพี่เยอะมากเลยของเยอะมาก
อันนี้ว่าติดตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเฮ้ย อันนี้ก็น่ารักนะ
เฮ้ยอันนี้จะเข้ากล้องแล้ว
นี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้เลย
ไม่เห็นเลย เออก็ใกล้อีกนิดนึงโอเคแบบนี้
<laughs>
ทำไมต้องสูงขนาดนั้นด้วย
อันนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ตาทุกคน เห็นเดี๋ยว เป็นเบอร์เกอร์ว้าวอ้ำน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 ้ำดูกกกกกกก
โอ้ ย
ให้เรามาจะอร่อยขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยทุกคน
ได้สีฟ้าเมื่อกี้ฟ้าได้สีม่วงโอ้ทำไมว่าพอได้แบบสีชมพู นะ
ได้สองชิ้นเนี่ยทุกคนน่ารักอ่ะ
อันนี้เป็นสีชมพูกับสีฟ้าผู้ชายกับผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์จิ๋วนะเห็นไหมเนี่ย
ว้าวเห็นเฮ้เฮ้โอเค วันหลังก็อย่าเข้าใกล้นะ เขาจะมองไม่เห็น อันนี้นะมาเชียร์เบ อันนี้นะมาเชียร์เบอันนี้
เห็นไหมเนี่ย มันคือสติกเกอร์น่ารักมาก เดี๋ยวเรามา
ทุกคนรู้จัก
ลองดูสติกเกอร์
มีอันนี้ไหมเขาชื่อเชียร์แบร์ อ่ะอันนี้ด้วย
โอเคขอบอก
อันนี้ด้วยลืมหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเรามาลองดูสติกเกอร์ Care Bear ของพวกเรากันด้านหลังต้องใหญ่แน่นอนเพราะว่ามันใหญ่เนี่ย
โอเคลุ้นลุ้นลุ้นเดี๋ยวไปจะยกกล้องให้ อุ้ยโอ้โหเห็นตัวแล้วเมื่อกี้แวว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 เต็ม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 
มันคืออะไรมันคืออะไร
ว้าวอันนี้เป็นตัวละครอันใหม่ ใช่ไหม
โอ้ ทุกคน
ของอาฟรินต่อ
ได้สติกเกอร์นะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวขอยกกล้องหน่อย
อาฟรินต่อ
เดี๋ยวเราแกะให้อัฟรีนะ
เมื่อกี้เราขอโทษนะคะเมื่อกี้เนี่ย
อัฟรีนให้พี่เหรอ
ไม่ใช่ให้
ไอ้ฟ้าไปเผลอเมื่อกี้อัฟรีนเนี่ย ดันเก้าอี้มาตรงนี้เราเผลอไปกดหยุด ไม่เป็นไรนะทุกคน
แกะของอาฟรินด้วย
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูของอัฟรีนต่อนะคะ
อัฟรินตาอัฟริน iPad น่ารักจุ่มบุย เฮ้ยมีอีกอันนี้ไม่ใช่นี่กระดาษขยะ
โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ขออัฟรินไปแบบไหนไปดูกัน เฮ้ยกระดาษสุ่ม
โอเคไม่เป็นไร อันนี้อัฟรีนต้องทำเยอะแน่นอน
ใช่จ้ะ
ทำไมมันตัดไม่ได้เนี่ย นี่ได้แล้ว
โอ้กว่าจะนั้นได้เอ้ย
เฮ้ยมันทำกับแม็กหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าอัฟรีนต้องทำกับแม็กด้วย
ดูสิดูทุกคนเห็นไหม นั่นนะทุกคนเห็นไหมแม็กอะแม็กขีดขีดสีอันนั้นอะ
โหอัฟรีนเอาแม็กด้วยเหรอเนี่ยพี่ยังไม่เอาแม็กเลย
มันจะเก่าๆ เฮ้ยมีระบายสีตัวนั้นด้วย
จริงเหรอ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าอัฟรีน ใส่อะไรบ้างนะ
ใช่แล้วรู้จะไม่จ้าจัง
เห็นไหมเปล่าไปเนี่ย
เฮ้ย13อะไรอ่ะ103อะไรอ่ะ อุ้ย iPad
17 วันอังคาร
วันอังคารเฮ้ยที่อายุ1 17วันอังคารที่
ไม่ใช่มันคือเวลาโอ๊ย
1134 โอ้เวลาทำไมฉันต้องแบบนี้
อันนี้มันคือโทรศัพท์นะอันนี้มันคือโทรศัพท์
คนดู iPad อันนี้มันคือ iPad ชัดๆกระดาษสุ่ม iPad
อันนี้มี iPad ด้วย
โอ้ยนี่มัน iPad อะไรเนี่ยน่ารักมาก
ไม่ใช่โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์อุ้ยเขามี
อันนี้ละ iPad
โอ้โหคนเขาไม่กินไม่เห็นกัน
ดูดิ
น่ะ
ชื่อ
นี่นะคะทุกคน
อุ้ยมีชื่ออัฟรินด้วย
นี่นะคะทุกคน
มันมี
17 วันอังคารที่
ทุกคนน่ารัก
เขียนเป็นมาก โอ้ยนี่มันน้ำมันอะไรนะ รีโมททีวี iPad เนี่ยเหมือนกับรีโมท iPad
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ
มันสติกเกอร์ทำไมไม่ต้องระบายสีมันก็น่ารักมาก ดูตัวอย่างตรงนี้นี่มันไม่อันนั้นนะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์
ดูตัวอย่างตรงนี้สิทุกคนเนี่ย
กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะบ๊ายบาย
บ๊ายบายติ้ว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 